ข้อความจากแม่กวนอิมตอนความรัก พระเจ้า ยี่สิบหก ตุลาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่รักของฉัน พวกคุณหลายคนรู้จักฉันจากชีวิตที่ผ่านมาด้วยกัน ฉันมาหาคุณตอนนี้เพื่อห้อมล้อมคุณด้วยความรัก คุณกำลังเผชิญกับความท้าทายมากมายบนโลกในเวลานี้ และฉันเห็นพวกคุณหลายคนที่รู้สึกไม่ได้รับการสนับสนุน ไม่มีความรักและโดดเดี่ยว ฉันรู้สึกถึงความเจ็บปวดของคุณ และอยากให้ทุกคนรู้ว่าฉันอยู่ที่นี่เพื่อคุณ ฉันอยู่ใกล้คุณมาก และอยากบอกให้คุณรู้ว่าคุณไม่เคยอยู่คนเดียว หรือไม่มีใครรัก ฉันไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับชีวิตของคุณได้ เว้นแต่คุณจะร้องขอ ดังนั้นโทรหาฉันในยามที่คุณต้องการ และฉันจะอยู่กับคุณทันที เพื่อสนับสนุนและแนะนำคุณผ่านช่วงเวลาที่ท้าทายเหล่านี้ ในฐานะที่เป็นวิญญาณสากล คุณได้ยินคำขอร้องจากแม่ไกอาเพื่อขอความช่วยเหลือในกระบวนการการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของเธอ ตั้งแต่มิติที่สามถึงมิติที่ห้าขึ้นไป และคุณก็ได้จุติมาเกิดบนโลกจากทั่วกาแล็กซี่และที่ไกลออกไป พวกคุณบางคนพบว่ามันยากมากที่จะลดการสั่นสะเทือนของคุณให้เหลืออยู่บนดาวเคราะห์มิติที่สามของแม่ไกอา วิญญาณจำนวนมากอาสาแต่เฉพาะวิญญาณที่มีประสบการณ์แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่ได้รับเลือก และคุณที่รักคือหนึ่งในดวงวิญญาณเหล่านั้น ทุกดวงวิญญาณบนโลกทุกวันนี้คือแก่นแท้ของพระเจ้า และในความเป็นจริงไม่มีการแบ่งแยกระหว่างคุณ อย่างไรก็ตาม วิญญาณธาตุมืดพยายามแบ่งแยกและควบคุมมนุษย์มาเป็นเวลานานบนโลก พวกเขาไม่รู้ดีไปกว่านี้ เว้นแต่ที่รัก ฉันต้องบอกคุณ ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม พวกเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้าเช่นกัน พวกเขาสามารถดำรงอยู่ได้ โดยทำให้พวกคุณทุกคนอยู่ในสภาวะของความกลัว และพวกมันก็กินความกลัวนั้น ราวกับว่าอาณาจักรแห่งวิญญาณของมนุษย์ได้กลายเป็นเหมือนอาณาจักรสัตว์ โดยที่วิญญาณที่มืดเหล่านี้อยู่ด้านบนสุดของห่วงโซ่อาหาร ที่รัก อย่างที่คุณทราบแล้วว่าการเลื่อนระดับของแม่ไก่อาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และวิญญาณที่มืดมนเหล่านี้จะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากออกจากโลก และเดินทางต่อไปในฐานะจิตวิญญาณบนดาวเคราะห์แห่งการเรียนรู้อีกดวงหนึ่ง มันเป็นเพียงเรื่องของเวลา ในขณะนี้บทเรียนที่ท้าทายของคุณคือการเรียนรู้ที่จะรักและอวยพรพวกเขาอย่างที่พระเจ้าทำ กำจัดความกลัวของคุณ เพราะการทำให้คุณกลัวคือสิ่งที่พวกเขาต้องการควบคุมคุณ ในฐานะที่เป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ในตัวเอง พวกเขาไม่สามารถทำอะไรเพื่อทำร้ายคุณได้ เว้นแต่คุณจะปล่อยให้พวกเขา พลังแห่งการรับรู้ของพวกเขาจะไม่มีอีกต่อไป หากคุณมารวมตัวกันในร่างแห่งความรัก ความกลัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกเป็นเพียงภาพลวงตา เธอกำลังเปลี่ยนสภาพอากาศของเธอ แต่ที่รัก ดาวเคราะห์ในมิติที่ห้าจะเป็นดาวเคราะห์รอบข้าง ที่ซึ่งวิญญาณทั้งหมดสามารถอาศัยอยู่อย่างสะดวกสบายบนดินของเธอ ทุกที่ที่คุณเลือกจะมีพลังงาน อาหารและน้ำ จะไม่มีความหิวกระหายหรือขาดแคลนอะไรอีกต่อไป วิญญาณจำนวนมากเลือกที่จะออกจากโลกในเวลานี้ ซึ่งถูกกำหนดไว้ แต่อนาคตของแม่ไก่อานั้นมั่นใจได้ และบรรดาผู้ที่อ่านคำเหล่านี้ก็จะเลือกที่จะอยู่ต่อ คุณจะไม่เคยรู้จักเวลาแบบนี้มาก่อน และพวกคุณหลายคนแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสิ่งนี้จะเป็นจริง แต่อนาคตบนโลกนี้จะน่าทึ่งสำหรับคุณทุกคน จุดประสงค์ของวิญญาณของคุณในตอนนี้คือการรักษาความสั่นสะเทือนของคุณให้อยู่ในระดับสูงและอยู่ในสถานะแห่งความรักสำหรับทุกคน และเพื่อหลีกเลี่ยงความกลัวใดๆของพวกคุณ หลายคน เพื่อน ครอบครัวของคุณ ที่ยังดูเหมือนหลับไหลกับสิ่งที่เกิดขึ้น เรียนท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้าสามารถช่วยท่านให้รับมือกับความกลัวนี้ได้ แม้ว่าเพื่อนและครอบครัวของคุณจะตำหนิคุณสำหรับมุมมองต่างๆ ที่คุณอาจมี โปรดอวยพรพวกเขาและล้อมรอบพวกเขาด้วยความรักและแสงสว่าง หากคุณรู้จักพวกเขา พวกเขาไม่ใช่วิญญาณที่มืดมิด แต่พวกเขาอาจเลือกที่จะซ่อนแสงสว่างชั่วขณะหนึ่ง จนกว่าจะถึงเวลาที่พวกเขาจะส่องแสง ไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่จะเปลี่ยนเส้นทางของพวกเขา พวกเขามาที่นี่เพื่อช่วยและพวกเขาจะขึ้นไปทันเวลา อย่าพยายามกีดกันพวกเขาจากเส้นทางการเรียนรู้ที่พวกเขาเลือก ถึงเวลาแล้วที่จะมุ่งความสนใจไปที่เส้นทางแห่งการเลื่อนระดับของคุณเองสู่สวรรค์ใหม่บนโลกใบนี้ อย่ากลัวเลยเพราะคนอื่นจะตื่นขึ้นในเวลาของเขาเช่นเดียวกับคุณ คุณจะอยู่ที่นั่นเพื่อจับมือพวกเขาเมื่อพวกเขาทำเพื่อพูด อยู่ให้ห่างจากผู้ที่ยังมืดมนในแง่ลบ เพราะพวกเขาจะทำให้แสงสว่างของคุณมัวหมอง คุณได้ทำก่อนที่จะช่วยเหลือผู้อื่น และสิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้คือ เพียงแค่เป็นทำงานการเลื่อนระดับของคุณเอง และแสงสว่างของคุณเอง และคุณจะดึงดูดผู้อื่นที่พร้อมจะเลื่อนระดับด้วย วิญญาณเหล่านั้นที่พร้อมจะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ในตอนนี้ จะมาหาคุณเพื่อขอความช่วยเหลือและคำแนะนำบนเส้นทางแห่งการเลื่อนระดับของพวกเขาเอง รู้ว่าทุกวิญญาณมีเวลาตื่นขึ้น คุณได้ทำเพียงพอแล้วในขณะนี้เพื่อช่วยปลุกให้ผู้อื่นตื่นขึ้น อย่าฟังสิ่งที่มืดมนในสื่อข่าวหลักของคุณที่พยายามทำให้คุณกลัวทุกสิ่ง คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับสูงในการสร้าง และคุณก็ทำได้ดีมาก รักษาระดับการสั่นสะเทือนของคุณให้สูง โดยไม่ฟังผู้ที่หมิ่น ที่จะพูดอะไรเพื่อให้คุณนั้นอยู่ในสภาวะความหวาดกลัว เข้าไปข้างใน และรู้ว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของสาระสำคัญของพระเจ้า พระเจ้ารู้จักพวกคุณทุกคนในฐานะลูกของจักรวาล ร่างกายของคุณกำลังเปลี่ยนจากคาร์บอนเป็นผลึกดังนั้น ในที่สุดคุณจะสามารถรักษาทุกอย่างได้ อย่ากลัวแบคทีเรียและไวรัส เพราะมันจะส่งผลต่อคุณหากคุณปล่อยให้พวกมันไป ร่างกายของคุณประกอบด้วยสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ และเมื่อคุณเสียสมดุลเท่านั้นที่คุณจะยอมจำนนต่อความเจ็บป่วย ในความเป็นจริงร่างกายของคุณไม่สามารถจับอะไรได้เลย เมื่อร่างกายของคุณทนทุกข์ทรมานจากความเจ็บป่วย มันเป็นบทเรียนที่ท้าทายสำหรับจิตวิญญาณ นี่อาจเป็นเรื่องยากมากที่จะได้ยินสำหรับผู้ที่กำลังป่วยหนัก แต่ที่รัก เมื่อคุณขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าเพื่อรักษาคุณ และคุณเรียนรู้วิธีคิดและการเป็นที่แตกต่างออกไป คุณจะสามารถรักษาทุกอย่างได้ อย่าฟังผู้ที่อยู่ในวงการแพทย์ปัจจุบันที่จะบอกคุณว่าเป็นอย่างอื่น พูดคุยกับเซลล์ในร่างกายของคุณและถามพวกเขาว่าต้องการอะไร ในฐานะที่เป็นวิญญาณในร่างกายมนุษย์ คุณคือจักรวาลในตัวเอง เซลล์ในร่างกายของคุณเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
และพวกเขาได้รับคำสั่งให้ทำโดยสติปัญญาที่สูงขึ้นของคุณ รักษาความคิดของคุณในเชิงบวก พูดคุยกับร่างกายของคุณ และขอให้เซลล์ของคุณฟื้นฟูต่ออายุ และงอกใหม่ทุกวัน และคุณจะสามารถรักษาตัวเองได้ทันทีทันเวลา
รักษาร่างกายให้แข็งแรงและแข็งแรงด้วยการกินอาหารจากธรรมชาติและน้ำสะอาด อวยพรทุกสิ่งที่คุณกินดื่ม หรือใส่เข้าไปในหรือบนร่างกายของคุณ เมื่อคุณก้าวเข้าไปสู่มิติที่ห้าที่สูงขึ้น คุณจะรู้ว่าอะไรจะส่งผลต่อร่างกายของคุณในทางที่ดีหรือไม่ดี ไม่มีมนุษย์คนใดสามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับร่างกายของคุณ และรู้ดีไปกว่าคุณว่าอะไรดีต่อคุณ แน่นอน คุณยังอาจต้องการความช่วยเหลือจากแพทย์สำหรับอาการป่วยบางชนิดของคุณ แต่ถ้าคุณเรียนรู้ที่จะช่วยโดยใช้วิธีการรักษาแบบธรรมชาติ คุณก็สามารถทำการรักษาได้มากด้วยตัวเอง ให้ความคิดของคุณเป็นบวก และอย่าฟังคนที่คิดว่าพวกเขารู้ดีกว่าคุณ ในฐานะที่เป็นวิญญาณที่อาศัยอยู่ในร่างกายมนุษย์ คุณคือผู้รับผิดชอบร่างกายของคุณเอง และคุณคือผู้ที่รู้ดีที่สุด อย่ามอบอำนาจให้ผู้อื่น ดังนั้นที่รักเรียกหาฉัน และฉันจะช่วยคุณในทุกวิถีทางที่ทำได้ ฉันไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเดินทางในชีวิตของคุณได้ แต่ฉันสามารถแนะนำคุณได้ ถ้าเจอคุณขอให้ฉันช่วยคุณบนเส้นทางแห่งสวรรค์ของคุณ แด่ผู้ที่เป็นที่รักของฉัน ฉันส่งความรักและคำอวยพรมากมายให้คุณ แต่ฉันรับรองกับคุณว่าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี และสิ่งที่คุณต้องคิดตรงกันข้ามกับพระเจ้า เป็นผู้รับผิดชอบกระบวนการเลื่อนระดับนี้ และจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง ท่านที่รักไม่มีความกลัวและเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ที่เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ และท่านจะอยู่ในสวรรค์ใหม่บนแผ่นดินโลก ที่ท่านทั้งหลายมาที่นี่ เพื่อช่วยประจักษ์และเพลิดเพลิน ข้าคือเจ้าผู้รับใช้อันเป็นที่รักของกวนอิม